สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณเอเลี่ยนครับ
สวัสดีคุณเดอะหงัดด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะ
ครับผม ครับ 3 4 4 คนครับ
คุณนับอะไร3 4คุณเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าหรือไงฮะ
<laughs> สี่คนไม่ใช่
อ๋อนับจำน
ไม่ใช่เราสองคน
วนคนวันนี้นะฮะที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันธรรมดาปกติแล้วเนี่ย
อ่ะ ครับ
ส่วนใหญ่เราจะมานั่งคุยกับศิลปินที่แบบเป็นศิลปินเดี่ยวมาอะไรอย่างนี้
อืม
นะฮะแต่วันนี้พิเศษนิดนึง
ศิลปินกลุ่มก็มีใช่ครับ
เป็นกลุ่มก็มีใช่ไหมอ๋อนะฮะ
ครับไม่มีอะไรครับผมคุณไม่ต้องสบตาผมนะ
เอ้า <laughs> ผมก็มอง
คุณเหมือนอะไรมีอะไรในใจแบบ
เห็นคุณยักคิ้วเหมือนมีของเอาไม่มีนะเนี่ย
จะสบตา ไม่มี <laughs> นอนไม่พอตากระตุกครับ
เอาเหรอ ทำอะไรมา
ฮะ
ทำอะไรมา
ก็นอนดึกไง
เอานอนดึกเนาะ
ดูข่าว
เอาดูข่าวติดตามข่าวสารบ้านเมือง
ครับ ครับผม
เข้าเรื่องเราดีกว่าครับคุณผู้ชมครับในวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับเรียกว่าเป็นทั้งศิลปิน
อืม ขยับตัวปุ๊บเป็นข่าวเลยฮะ
ฮะขยับตัวพูดเป็นข่าวเลย
ใช่ครับ <laughs> ว่าเขามีความเคลื่อนไหว
ขนาดนั้นเลยครับ อ๋อมีความเคลื่อนไหว
ในโซเชียล
โซเชียลแต่พ่อครับผมไอ้นี่คนที่ไหนวะเนี่ย
ครับผม
<laughs> ก็คือเป็นผู้ที่เรียกได้ว่ามีหลายๆคนเนี่ยติดตามนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ติดตามเขาเยอะ
เออ ครับ
นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของแฟนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงแฟนรายการโอ้พูดขนาดนี้แล้วต้อง
เออ เออ ครับ
เชิญมาร่วมพูดคุยกันแล้วล่ะเนาะใช่
อยากรู้แล้วเนาะ ครับเกินเยอะเหลือเกิน
ใช่ครับ
ครับผม ต้อนรับเลย
เชิญเลยนะฮะต้อนรับเลยครับ
ต้อนรับใครแล้วครับ
อ้าวคุณก็เชิญนะครับ
เอา <laughs> ต้อนรับพี่กบธวัชชัยและพี่เก๋
โอ้
ผกามาศครับ
ใช่นะครับเชิญเลยครับ
มาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
แม่
พี่กบธวัชชัยแล้วก็พี่เก๋ ผกามาศนะครับที่เรา
อืม
ฮะ
เคยมาร่วมพูดคุยกันแล้วแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องราวของอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งใช่ไหมเป็นเรื่องราวของบทบาทอะไรฮะอันนี้
ครับ เป็นอีกบทบาทหนึ่ง อืม ครับ บทบาทผู้บริหารไง
อ๋อครับ
เจ้าของธุรกิจ
ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะฮะ
ขยับไปอีกก้าวหนึ่ง
นะจาก
ใช่ไหมฮะ
รู้ได้ไงว่าเราไปขายครีม
เมื่อก่อน ฮะ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
ครับอ้าวเข้าคำถามเลยฮะ
จากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเป็นนักจัดรายการเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ฮะก็มาขยับมาเรื่อยๆกระทั่งสั่งสมเรื่องราวของประสบการณ์แฟนเพลงแล้วก็เรื่องราวต่างๆในตอนนี้มาเป็นผู้บริหารแล้วนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม
แล้วทำไมถึงอยากคิดอยากจะตั้งบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เนาะ
บริษัทกบเก๋ครีเอชั่น
อืม
ค่ะ
นะฮะทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพี่เก๋ครับ
ก็หลักๆเราก็คือเน้นเรื่องของวงการบันเทิงนี่แหละนะคะก็เป็นผลิตรายการในเบื้องต้นนี่คือผลิตรายการวิทยุก่อนนะ
ครับ
อืม
คะตามแนวถนัดของเรา
ถนัดของเราเลยครับ
เพราะว่าแบบต่างคนต่างมีประสบการณ์ถ้าเยอะสุดก็คงจะเป็นวิทยุอะค่ะก็เลยเริ่มขึ้นมาเป็นฮักเรดิโอค่ะนอกจากนี้ก็จะต่อไปเราก็จะมี plan ที่จะทำฮักทีวีด้วย
อ๋อ
นะคะก็จะเป็นธุรกิจที่ต่อยอดไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
คะค่ะในเรื่องของการจัดประกวด
ก็สรุปแล้วคือมีทั้งวิทยุ
ครับ
ก็ทีวีเป็นโปรเจ
ค่ะ
ทีวี
กต์ต่อไปแล้วก็รวมไปถึงงานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็รับด้วย
ค่ะแล้วก็พวก
พูด ครับ
เป็น production เรื่องของสกู๊ป spot โฆษณาอะไรพวกอย่างนี้เราก็ทำแล้วก็ตอนนี้ก็จะอยากจะบุกเบิกเรื่องของออนไลน์ด้วยถ้าเกิดใครจะให้
โอ้ทั้งหมดเลย
อืม
วางแผน media เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์อย่างเช่นเป็น YouTube เป็นอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียต่างๆ
อืม อืม
ครับ
เราก็จะมีทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะให้คำแนะนำได้ค่ะ
ฮะ ดูจากลักษณะงานที่บอกแล้วเนี่ยบริษัทต้องมีคนไม่น้อยกว่า300คนนะฮะ
ครับ
ครับผม
จริงๆเป็นมหาชนแล้วนะ
ถูกต้องฮะ เราตัดคำว่าร้อยออกไปฮะ
ครับผม
เหลือ3คนครับตอนนี้
3 คน
3คนฮะจริงๆฮะ
เออ
เหนื่อยไหมฮะ
แต่พูด
เอาศูนย์ออกไป
เออ
บทบาทมาเป็นผู้บริหารเหนื่อยไหมครับ
เออนั่นน่ะสิ
โอ้โหบอกตรงๆเลยว่า
มาก
ครับ
เหนื่อยมาก
เออ
ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอะ
ครับผมทุกสิ่งอย่าง
ทุกสิ่งอย่าง
ฮะ
นะครับต้องดูแลทุกจุด
ทุกวันนี้จะเป็นมะเร็งสมองอยู่แล้วนะฮะรับโทรศัพท์ตลอดเวลาใช่ไหมพี่
ฮะ โอ้โหครับทุกวันนี้แบบสมองนี่หมุนติ้วติ้ว
เออ
ไม่เคยคิดไหมว่าเฮ้ยอยู่ดีๆต้องเป็น
ติ้วแต่ละวัน
อืม
ผู้บริหารสักวันหนึ่ง
อืม
มันคิดอยู่ในใจมานาน
คิด
อืม
อืมอืมอืม
แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
อ
อืม
แต่ไม่
คิดื
ม
คิดจะเร็ว
แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
ฮะ
ก็คือทำงานเราก็เป็นลูกจ้างคนเนาะที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็เป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือน
อืม ครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ก็เราก็เลยมานั่งคิดไปว่าเอ๊ะทำไปทำไปไอ้อย่างนี้เมื่อไหร่มันจะรวย
เออนั่นน่ะสิ
อืม
เมื่อไหร่มันจะรวยใช่ไหมฮะ
เออ
ฮะ
มันเหมือนกับหาเงินล้านให้คนอื่นเพื่อเงินหมื่นให้ตัวเองอ่ะ
เออ อ๋อเออเออจริงนะ
คนอื่นเขารวยอ่ะเจ้าของกิจการเขารวย
เออ
ครับ
เจ้านายเรารวยแล้วตัวเราอ่ะมานั่งรับเงินเดือน
อืม เออ
เออ
หลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นแล้วก็ใช้เดือนชนเดือนอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีนะฮะ
อืม เออ
ผมก็รายต่อไปเนี่ยครับ
คุณอย่าบอกนะคุณก็คิดเหมือนกันนะฮะ
คุณหงัดครับ
ผมคิดอยู่ฮะ
คุณคิดเหมือนกันนะฮะ ผมไม่เกี่ยวนะฮะ
ครับผม
ผมยอมนะ
มันเป็นแนวคิดที่ดีไง
เออแนวคิด
ไอ้ความคิด
เออ
ที่ดีใช่คือทุกคนมีความฝันแบบนี้
อย่างเงี้ยความคิดอย่างเงี้ย
อืม
หมดนั่นแหละอืม
ถูกใช่มันไม่ผิดหรอกเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งพอเรารู้สึกว่าเรามีความพร้อม
ครับ
ครับ
อืม
ประสบการณ์พร้อม
อืม
อะไรต่ออะไรพร้อมมี connection ต่างๆพอสมควร
ครับ
ก็ควรที่จะขยับขยายขึ้นมามีอะไรเป็นของตัวเองได้แล้ว
อืม
มาพูดถึงชื่อคลื่นบ้าง
คอนเซปต์ของคลื่นเนี่ย
เมื่อกี้อะไรนะฮักเรดิโอ
ฮักเรดิโอ
คลื่นหมีน่ารัก
เออคลื่นหมีน่ารัก
เอาที่มาเป็นยังไงฮะ
ทำไมต้องเป็นหมีครับพี่ครับ
ทำไมต้องเป็นหมี
ทำไมต้องเป็นฮัก
เออนั่นน่ะสิ
คือ
จริงๆคลื่นหมีน่ารักเป็นสโลแกน
ยังไงฮะ
อ๋อ
เป็นสโลแกน
อ๋ออ๋อ
จริงๆคือฮักเรดิโอ
อ๋อครับ
ปกติเราจะคุ้นกันกับว่าเป็นชื่อ คลื่นแล้วตามด้วยสโลแกนแต่ของเราอ่ะเราจะเป็นสโลแกนแล้วตามด้วยชื่อคลื่น
อืม ครับ อื
ค่ะ
ม
อืม
ที่มาพี่กบเล่าได้เพราะพี่กบเป็นคนคิดค่ะทั้งหมด
ครับ ครับ
เราพยายาม
คำว่าฮัก
พี่ไม่น่าคิดอะไรที่มันน่ารักเลย
เดี๋ยวสิผมก็มีมุมน่ารักของผมเหมือนกันนะครับ
เออ เอาเหรอ
นี่แต่ว่ามีคนคิดได้ว่าแบบว่า
เออเออ
สงสัยพี่กบคิดจะเก๋แน่เลย
อ๋อ
<laughs> ว่าแบบว่าเป็นหมีหมีอะไร
แบบเหมือนหมีอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โอ้โอ้
เงี้ย
คืออย่างนี้ฮะ
ฮะ
เราต้องการคำที่มันแบบมีความหมายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
อืม
อืม
ก็มานั่งหากันว่าเอ๊ยยังไงดีนะตกลงก็คิดไปคิดมาได้คำว่าฮัก
อืม
ฮักภาษาอังกฤษคือ HUG เนี่ยมันก็แปลว่ากอด
เออแปลว่ากอด
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแล้วฮักในภาษาไทย
อืม
มันก็มาฟ้องกันกับ
ฮะ
มันก็มาฟ้องกับภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยฮักรัก
อ๋อภาคเหนือ
พ้องฮะพ้อง
ใช
ใช่
ครั่บผม
ครับพ้องครับผมก็พ้องนะ คุณจะย้ำทำไมอ่ะ
คำว่าฮัก คำว่าฮักก็แปลว่ารักไง
ใช่ครับ
เออนั่นน่ะสิใช่
ใช่ไหมมันก็ได้ความหมายทั้งสองทางอังกฤษก็ได้ไทยก็เข้าใจ
โอ้ อืมครับ
นะครับก็ถือว่าลงตัว
อืม
นะฮะแล้วก็ในเว็บไซต์ของเราก็เพิ่มคำว่าไทยแลนด์ไปหน่อยเพราะว่าคำว่าฮักเรดิโอเฉยๆเนี่ย
อืม อืม
บังเอิญว่าต่างประเทศเขาก็มีคนไปจดทะเบียนไปแล้ว
อื
เเราก็เลยเพิ่มคำว่าไทยแลนด์ไปนิดหนึ่ง
จดแบบว่าถ้าจดแบบเฉยๆไว้ด้วยนะจดแบบโดเมนไว้ด้วยนะถ้าเกิดจะใช้เสียค่าลิขสิทธิ์
ครับ อา
โอ้
ไม่รู้กี่ล้านอะไรอย่างนี้
ดูสิความหัวหมอของฝรั่ง
ของน่าจะเป็นของคนอเมริกาค่ะ
อ้อ
นะฮะ
อเมริกัน
อืม
ขายทุกอย่างจริง
ครับ
ก็ลงตัวที่รูปหมีไอ้รูปหมีเนี่ยนะเราก็ไปนั่งคิดกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านวัชรพล
ครับ เออเนี่ยสิ ครับผม
เพลินนารีมอลล์
อ๋อ
ที่มีหมีเต็มห้างเลยอ่ะเคยไปไหมฮะ
เออ อ๋อ
เคยไปครับเคยไป
เคยไปใช่ไหมพาลูกไปเล่นใช่ไหม
อะฮะ
ก็เอาวิ่งเล่นนะ
นั่นแหละ
อ่ะ
แล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเมื่อกี้คอนเซปต์ไปแล้วคราว
มา ครับ
ค่ะ
นี้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของออนไลน์เพราะ
เออ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยต้องถามพี่กบพี่เก๋แล้วว่าช่องทางในการที่คุณผู้ฟังที่เขาอยากติดตามฟังเนี่ยจะฟังได้ทางไหนยังไงบ้างอะสิทีนี้
ก็แอปพลิเคชัน
อืม
โหลดฟรีได้ทั้ง2ระบบทั้ง iOS แล้วก็
ครับ
Android
เออ
ก็ทั้ง iOS คือ Apple Android ก็คือทั่วไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อะไรก็ตามที่
ครับ
ทั่วไป
ไม่ใช่ iPhone
อืมๆๆอ
ครับผม
โหลดได้ทั้ง
า
App Store และ
อ่า
Play Store ฟรี
โหลดฟรี
อืม
หรือถ้าโทรศัพท์อย่าง
ฮะ
iPhone เนี่ยเราไม่สามารถไปแก้ระบบของเขาได้เพราะว่า
ครับ
Apple น่ะกำหนดมาจริงๆอ่ะเราทำแอปเราบอกให้รองรับตั้งแต่
อืม
iPhone 4 ด้วยซ้ำ
ครับ
ครับ
แต่ว่าไปถึงที่ App Store ปุ๊บเขาบอกว่าเขาจะ approve ให้สามารถโหลดได้เฉพาะ iPhone 5s ขึ้นไปหรือ iOS
อื
ประมาณเนี้ย
ม
8 ก็เลยคนที่แบบว่าเวอร์ชั่นต่ำกว่านั้นก็โหลดไม่ได้ซึ่งมันเป็นความคิดเป็นมติของทาง
อืมๆ
App Store ไม่ใช่เราเพราะว่า
อ๋อ
ใช่
เขาจะขายเขาจะทำให้เฉพาะแบบตัวที่เขาขายอยู่รุ่นที่เขาขายทำขายอยู่
อ๋อ
แต่เราก็มีตัวช่วย
เท่านั้น ก็เลยฟังได้
อืม
สามารถฟังทางเว็บไซต์ได้เหมือนกัน
ทางเว็บ
อ๋อ
ง่ายๆคือเข้า
เว็บไซต์
ครับ
มาอย่างนี้
นี่ฟังได้ทุกคนเลย
เข้ามาอย่างนี้
ครับ
นี่
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
เป็นรูปนี่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
หัวหมีน่า
เอ
หัวหมี
รักเงี้ย
จมูกสีชมพู
อ
ฮักเรดิโอ
เออ
นี่นะฮะ คือบางที
อืม
คนมีอายุหน่อย
ครับ
จะทำไม่เป็นใช่ไหม
อื
นี่ไงฮะ
เราก็ต้องบอกว่าทำยังไง
ม
เราก็นั่งอธิบายนี่แหละแล้วจะบอกว่า
นะฮะ อืม
ใช่
Facebook ของเราได้ผลมากอย่างของเก๋เนี่ยแล้วที่น่ารักก็คือว่าเราโพสต์อะไรไปเขาก็จะพยายามที่จะ
แชร์ต่อด้วย
ทับแชร์ต่อแชร์เยอะ
ถูกต้อง
อืม
มากแล้วก็
น่ารักมากเลย
อืม
บางคนทำไม่เป็นก็จะมีเพื่อนเพื่อนที่ทำเป็น
อืม
อ๋อมันช่วย
ไปสอน
อ๋
สอน
อืม
แล้วก็บางคนโทรศัพท์ไม่รองรับอย่างแบบหลายคนเลยนะที่เป็นแฟนคลับจริงๆตั้งแต่สมัยอยู่คลื่นหลัก
อ ครับ
อืม
ก่อนที่จะย้ายมาตอนที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะทำคลื่นออนไลน์นู่นนี่นั่นเขาบอกเฮ้ยของฉันโหลดไม่ได้คุณป้าเนี่ย
อืมๆ
อ๋อ
ฉันโหลดไม่ได้เธออย่างงู้นอย่างนี้
อืม
อืม
งั้นเธอไม่ต้องอะไรละฉันว่าโทรศัพท์ฉันมีปัญหาฉันจะไปซื้อใหม่เธอ
อืม
ถอยใหม่
ไปซื้อใหม่แล้วก็คือแบบหลายคน้มากอย่างน้องคนหนึ่งขายกล้วยปิ้งอันนี้มีตัวตนจริงๆนะขายกล้วยปิ้งแต่รักเรา
โอ้โฮ โอ ครับ
ครับ
มากรักกบเก๋มาก
อืมอืม
อยากฟังก็ไปซื้อใหม่หลายคนที่ซื้อใหม่อันนี้เราไม่ได้แบบโม้นะ
อ๋อ
ครับ
ไปดูในเฟซได้หรือแบบบางอันเราก็ไม่ได้เอามาแบบไม่ได้เอามาโพสต์เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มไลน์
อืม
ฮะ
อืม
หรือไลน์ส่วนตัวเก๋เขาก็จะส่งมาให้ดู
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้ฝาก
อืม
ครับ
ผลงานนะฮะว่า
นั่นน่ะสิอืม
ตอนนี้ทำอะไรบ้างนอกจาก นี้แหละขึ้น
ตอนนี้แค่ทำอันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับวันๆไม่มีเว
ครับผม
<laughs>
ลาทำอย่างอื่นเลยครับนี่บอกตรงๆนะฮะ
เออ
ไม่ได้ดูหนังด้วยกันมานานแล้วอะ
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นวศรีเพลสรามคำแหง 21 เป็นออฟฟิศชั่วคราวแล้วก็ห้องส่งชั่วคราวแต่
ครับ ออฟฟิศชั่วคราว
อ๋อ
ครับ
ว่าออฟฟิศจริงๆของเราเนี่ยก็ก่อสร้างอยู่
อืม
ตรงใกล้ๆตรงนั้นแหละแต่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
อืม ครับ
แล้วก็กำลังก่อสร้างน่าจะ 3-4 เดือนเสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเชิญ 2
อ๋อ
โอ้โหยินดีฮะ
ท่านนี้ไปร่วมด้วยนะคะไปร่วมทำบุญกัน
ก็รอสรุปแบบลงตัวปุ๊บก็ตีราคาก่อสร้างเลย
ยินดี
ค่ะแล้วก็
ครับ
ประมาณนี้
ฝากเรียนเชิญศิลปินทุกๆท่านด้วยนะคะก็ใครที่มีผลงานส่งมาเลยไม่จำกัดค่ายนะคะส่งมาที่อีเมล
อืมอืมอ่าเลยครับ อืม
dj กบฮักนะคะ djkob แล้วก็
ครับ
hug@gmail.com นะคะส่งมาหรือเข้าไปติดตามใน Facebook ของเราแล้วก็แฟนเพจนะคะคลื่นหมีน่ารักฮักเรดิโอก็จะมีรายละเอียดอยู่
อืม ครับ
ส่งมาเลยเพราะตอนนี้ก็มีเพลงที่ส่งกันเข้ามามากมายแล้วแล้วก็
ใช่
ถ้าอยากจะไปฝากด้วยตัวเองยินดีต้อนรับนะคะมีม้าหินให้นั่งเล่น
อืม ครับผม
โอเค
ด้านหน้าคลื่นเพราะตอนนี้ก็ทยอยกันมา
ข้างๆมีร้านลาบด้วยฮะสั่ง
ร้านลาบลอดรั้วนะคะสามารถมาได้
ครับ
ขอคุณภาพเพลงที่มันเสียงดีๆหน่อย
นะก็ไปเยี่ยม ส่งมากันแล้ว
อ่า
อืม
ก็เราเปิดให้แล้วถ้าเกิดแวะมาที่คลื่นเราก็เปิดมาให้คุยทุกคนนะคะตั้งแต่วันที่2 พฤษภาคมเป็นต้นไป
ครับผม กันเองครับ ครับ
กับ
สามารถเข้ามาแวะมาทักทายกันได้นะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็
อืม
อยู่กับพี่กบพี่เก๋ด้วยนะฮะก็น่ารักกับพวกเราแล้วก็สื่อมวลชนหลายๆคนรวมไปถึงศิลปินหลายๆคนตลอดเสมอมาเหมือนกัน
อ่า กับ อืม
ครับ
นะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่กบธวัชชัยแล้วก็พี่เก๋
กับ กับ
ผกามาศนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ฮักเรดิโอใช่ไหม
อืมฮักเรดิโอ
คลื่นหมีน่ารักฮักเรดิโอนะฮะก็ไปโหลดแอปพลิเคชันกันแล้วก็ติดตามฟังกันได้เดี๋ยวตอนนี้ไปพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมช่วงต่อไปของรายการนะครับ
ครับผม